สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาแกะกล่องพัสดุที่ผมได้สั่งมาอีกแล้วนะครับ ส่วนของข้างในจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ครั้งนี้นะครับผมได้สั่ง iPad mini 3 สีขาว Wi-Fi ความจุ 16 จิก สั่งมาจาก Shopee เจ้าเก่านะครับ ผมซื้อมาได้ในราคา 3,765 บาท เป็นร้านที่อยู่ในไทยนะครับ ไม่ใช่ร้านมาจากจีน แล้วก็เป็นร้านเดียวกับที่ผมซื้อ iPad Air 2 นะครับ ต้องบอกตามตรงเลยครับว่าหาซื้อค่อนข้างยาก ส่วนมากจะมีแต่ iPad mini 2 ขายเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหารีวิวดูยากมากครับ iPad mini 3 ก็เดี๋ยวเรามาแกะไปพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะทางด้านล่างกล่องแล้วกัน ผมเชื่อว่าบางคนอยากรู้นะครับว่า iPad mini 3 มันมีตัวตนหรือเปล่า มี iPad mini 2 แล้วก็ข้ามไป iPad mini 4 เลยหรือเปล่า ก็วันนี้ผมสั่งมาให้ดูแล้วนะครับ เปิดกล่องออกมาอย่างแรกที่เจอเป็นกล่องสายชาร์จกับหัวชาร์จนะครับ ก็เป็นสายชาร์จธรรมดาหาซื้อได้ทั่วๆไปนะครับ แล้วก็จะมีอีกกล่องหนึ่งอยู่ด้านใน ไม่ได้มีเคสกับฟิล์มแถมนะครับ ตัวกล่องเหมือนเป็นพัสดุอะไรสักอย่าง แกะดูเลยครับ โอ้ข้างในยังมีซองกันกระแทกใส่มาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ทีนี้น่าจะเป็นตัว iPad แน่นอน ใช่จริงๆด้วยแต่ว่ามีบับเบิ้ลห่อมาอีกชั้นหนึ่งข้างใน ติดอะไรทำไมดึงไม่ออก อ๋อติดพลาสติกที่พันตัวเครื่องมานะครับ นี่ครับ iPad mini 3 ด้านหลังมองผ่านๆใหม่มากไม่มีรอยเลยนะครับ เดี๋ยวขอแกะพลาสติกออกก่อน การห่อถือว่าแน่นหนาดีนะครับห่อมาหลายชั้นมาก ด้านหน้านี่ 100% เลยครับไม่มีรอยอะไรเลย ดูด้านหลังอีกที พอแกะพลาสติกออกแล้วจริงๆด้านหลังเหมือนจะมีรอยอยู่นะครับด้านล่าง น่าจะเกิดจากอาการที่ไม่ได้ใส่เคสนะครับ ตรงอื่นก็มีนิดๆหน่อยๆนะครับถ้าเราไม่สังเกตจริงๆเนี่ยจะมองไม่เห็นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องดีกว่าครับ จะมีแบตมาหรือเปล่า โอเคเครื่องเปิดมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวขอลดแสงนิดนึง แบตก็จะหมดด้วยนะครับ มาดูอย่างแรกเลยครับสแกนนิ้ว iPad mini 3 มีสแกนนิ้วแล้วนะครับ โอเคสแกนนิ้วใช้ได้ ต่อไปครับดูข้อมูลตัวเครื่องว่าใช่ iPad mini 3 จริงไหม เป็น iPad mini 3 นะครับ ได้โมเดล TH/A ด้วย iOS สูงสุดแล้วนะครับตอนนี้ 12.5.5 แล้วก็ความจุ 16 จิก ต่อไปครับลองลำโพงว่าเสียงลำโพงจะดังหรือเปล่า ลำโพงก็เสียงดังปกติดีนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญครับการรับ Wi-Fi โอเคขึ้นทาง 2.4 แล้วก็ 5 จิกนะครับ Wi-Fi เชื่อมต่อได้นะครับ มีขีดขึ้นแล้วตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างครับลองหน้าจอดูว่ามีตรงไหนที่ทัชสกรีนไม่ได้หรือเปล่านะครับ โดยจะใช้ปุ่มโฮมที่หน้าจอ เราจะเริ่มจากขอบๆก่อนนะครับ เพราะว่าส่วนมาก ถ้ามีปัญหาจะมีแถวๆขอบๆเป็นส่วนใหญ่นะครับ โอเค ทัชสกรีนไม่มีปัญหานะครับ ลองกล้องถ่ายรูปว่าจะโฟกัสได้ไหม auto focus หรือเปล่านะครับ ซูมเข้าออกได้ปกติ โฟกัสก็ปกตินะครับ โอเค กล้องหน้าก็ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ ถัดไปจะลองเซ็นเซอร์ครับว่ามีปัญหาอะไรไหม วอลลุ่มเพิ่มลดเสียงก็กดได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็น สวิตช์โยกเอาไว้เปิดปิดเสียง เหมือนจะใช้ไม่ได้หรือเปล่า สวิตช์ตรงนี้มันชอบเสียอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเช็คอีกทีแล้วกัน ก็เดี๋ยวเรามาลองเช็คดูครับว่าแบตจะเสื่อมหรือเปล่า โดยผมจะใช้แอปในคอมพิวเตอร์เช็คนะครับ นี่นะครับผมเสียบสายกับคอมอยู่นะครับ ภาพอาจจะไกลหน่อยนะครับ ให้ดูว่าเป็น iPad mini 3 แล้วก็ดูอันนี้ครับที่อายุแบตเตอรี่ เหลือ 87% ก็ถือว่ายังไม่เสื่อม แต่ก็ใกล้เต็มทีแล้ว ถ้าของใครเหลือ 80% ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือ iPad ผมแนะนำให้เปลี่ยนจะดีกว่านะครับ ก็เช็คตัวเครื่องคร่าวๆประมาณนี้ เท่าที่ผมลองเช็คตอนนี้นะครับ เท่าที่เห็นก็จะมีแค่สวิตช์โยกอย่างเดียวที่มีปัญหาอยู่นะครับ ส่วนการใช้งานผมจะต้องขอไปลองใช้งานก่อนว่ายังจะทำอะไรได้บ้าง การใช้งานจะดีหรือเปล่า ส่วนเครื่องที่ผมได้มาถือว่าใหม่มากนะครับ มีรอยแค่จุดเดียวที่ใหญ่ๆด้านหลังเครื่อง คลิปแกะกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็น กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ